คือตกใจเฮ้ยอะไรวะปัดตลอดเลยอ่ะ
พี่ตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ยรับน้องเยี่ยวจะแตกเลย
สวัสดีครับผมเพชร
สวัสดีครับ ผมมอสครับ
วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวภูทับเบิกพิชิต 111 โค้งทริปเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงพี่รู้ไหม
111 โค้ง เราไปกันแบบ one day trip
One day trip
ไปเช้าเย็นกลับดังนั้นเราจะจับเวลาด้วยจากกรุงเทพครับไปภูทับเบิก
เดี๋ยวมาดูกันว่าไอฮาเล่2คันเนี่ย RoadGlide กับ fatboy
พิชิต 111 โค้งได้ไหม
บรรยากาศข้างทางจะเจอกับอะไรบ้างทริปภูทับเบิกพิชิต 111 โค้ง
ภายในวันเดียว
เราไปดูกันไป
I've been wandering down the same road back into town, talking on the phone with you. Who knows what we should do? 'Cause I'm tortured. 'Cause when we try to do things right, it always ends up with a fight. It's really messing with my head. Too bad, my friend, she said. But I'm tortured.
9:30มาถึงวิเชียรบุรีแล้วเนาะประมาณ2ชั่วโมงครึ่งก็จะถึงภูทับเบิก
ภูทับเบิก
โอ้วิเชียรบุรีเนี่ยไก่เนี่ยมีสูตรหมักที่พิเศษไม่เหมือนกับที่อื่นเขา
ไก่ย่าง
มาวิเชียรบุรีก็ต้องมากินไก่ย่างวิเชียรบุรี
หูข้าวเหนียว
ใช้พลังงานเยอะ
ไก่ย่างส้มตำ
ส้มตำหากินได้ตามกรุงเทพ
แล้วทำไมเราต้องมาถึงวิเชียรบุรีอ่ะ
ต้นตำรับเราก็ต้องมาลองนี่ก็เป็น one day trip ของเราแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปกินกาแฟกันที่ภูทับเบิกแล้วก็กลับบ้านเลย
แค่นั้นแค่นั้นไม่มีอะไรมาก
จะมาพิสูจน์โค้ง110โค้ง
11พี่
111โค้งด้วย HarleyDavidson ของเรา
ใช่
เดี๋ยวตามไปดูกันตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
แต่พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยน้ำมันพี่มอสเกือบหมดเหลืออีกขีดเดียววิ่งได้ประมาณ10 โลโชคดีที่เจอปั๊มปตท.ก่อนปั๊มน้ำมันถือว่าเป็น feeling ที่โอเคนะขับมาอากาศเย็นสบายไม่ร้อนถือว่าไม่ร้อนแต่ตอนเนี้ยร้อนแล้ว
Be a car, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see. I'll be right behind you, a hawk in the tree. You look so beautiful today, and how the game is changing. Just like a stranger suddenly knows everything.
ตอนนี้ก็เวลากี่โมงพี่
บ่ายสองครึ่ง
อยู่เซเว่นตรงทางที่จะขึ้นภูทับเบิกใช้เวลาประมาณ40นาทีจะถึงยอดภูทับเบิก
ใช่เราออกมาตั้งแต่ตี 5:30รวมเวลาทั้งหมดที่ขับมาก็8
อย่าหาทำ
<laughs> นี่ยังไม่รวมขับกลับนะเนี่ย
โอ้โห เป็นไง
เมื่อกี้ไปลุยโค้งมา
เป็นไงอันนั้นมันช่วงรับน้อง
เมื่อกี้ รับน้องเยี่ยวจะแตกเลย
นี่เจอของจริงครับ
เล็ดหมดแล้วเนี่ยเปียกหมดเลยสปอนเซอร์จะเข้าก็ได้นะครับโค้กซีโร่
กับ M100
เอ็มร้อยตัดมา3 ขวดละ
แวะทุกที่ต้องกินทุกที่ไม่งั้นไม่มีแรงสปอนเซอร์เข้าหน่อยนะครับโค้กกับ M150 จริงๆถ้าเกิดขับตรงมาภูทับเบิกเลยก็จะใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงประมาณนี้อ้อมเข้าไปในตรงเขาค้อบวกไปประมาณ2ชั่วโมงพาพี่มอสไปรับน้องก่อน
แค่รับน้องก็ยัง <laughs> จะไม่ไหวแล้วพี่ขึ้นไปรถสะบัดด้วยนี่ใช่
ใช่ท้ายปัดหน่อยนึงกะว่าจะดิฟเข้าโค้งเงี้ย
ไม่ใช่ที่กูเห็นท้ายปัดปึ๊บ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 เราไปดูกันว่าเดี๋ยวจะถึงภูทับเบิกตามที่เรากำหนดไว้ไหมจริงๆกำหนดไว้ว่าต้องถึงบ่ายโมงตอนนี้ช้าไป2 ชั่วโมงแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกพี่แต่บอกเลยว่าอย่าหาทำอีกนะ one day trip อะไรเงี้ย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายอดไลค์ subscribe ดีเดี๋ยวขับไปเชียงใหม่ล้านวิวอ่ะ
โห ร้านวิวผมไป
ขับไป one day trip เลย
เชียงรายแม่ฮ่องสอนให้ได้เลย
พูดเยอะๆไว้ก่อนไงจะได้ไม่ต้องทำ
อย่าแชร์นะไม่เอาคลิปนี้อย่าแชร์อย่ากดไลค์อย่ากด subscribe นะไม่อยากไปแต่ถ้าเกิดยอดมันถึง
ก็ต้องไป
ไปแล้วเจอกัน
I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. 9 out of 10 roll through my hands, I'm by my lonely. Turn to a savage, now my baby wants to hold me. I love my fans, don't need no friends, I got
ปัดตลอดเลยอ่ะ
เหมือนกันว่ะตอนขึ้นน่ะปัด
ค่อยๆเปิดคันเร่งพี่ถนนมันลื่นต้องค่อยๆเปิดคันเร่งแต่ถ้าเกิดมีคนซ้อนน่ะหนึบเลยอ่ะ
ใช่ พี่ตกใจแล้วเมื่อกี้เนี่ยปัดทุกโค้งเลย
ตอนแรกตัวคลื่นผมตกใจเฮ้ยอะไรวะพ่อเปล่าวะ
โอ้ โอ้โอ้
อ๋อ
Tom Brady. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck. But first I stretch. Tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet. Tell 'em run it up. No sleep.
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับกับจุดสูงสุด
กับจุดสูงสุดภูทับเบิกใช้เวลากันมาตั้งแต่เช้าตอนนี้เราก็ถึงที่หมายของเราเรียบร้อย
ใช่ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมงกับ
บ่าย 3:10 นาที
10 นาทีก็เห็นได้ว่าตลอดเส้นทางเป็นยังไงบ้างครับพี่
เต็มไปด้วยฝุ่นตอนนี้ภูทับเบิกนะครับกำลังทำทางสำหรับใครที่จะมาเล่นโค้งนะครับไม่ค่อยจะแนะนำให้มาช่วงนี้เท่าไหร่ฝุ่นเนี่ยจะเยอะกว่าหมอก
เยอะมากมันไม่มีหมอกเลย
แต่ถ้า มันไม่มีหมอกเลยแต่ว่าถ้าใครใจอยากจะมาจริงๆมาขับรถเล่นก็มาได้
ฮาเล่ที่หลายๆคนว่าเฮ้ยแม่งจะขึ้นมาได้ไหมหลายๆคนเขาแบบกังวลว่าเนี่ยรถใหญ่อย่างเงี้ยเขาโค้งหนักๆเนี่ยปุ๊บเอียงหนักๆ
มันขึ้นไม่ได้ ใช่
floorboard มันจะขูด
ใช่พี่ขึ้นมา floorboard ก็ขูดนะ
ขูดนะ
ถ้าไม่ขูดเนี่ยพี่จะหลุดโค้งเลยทันทีต้องยอมให้
กด
floorboard ขูดแต่สำหรับใครที่ขับก็ระมัดระวังค่อยๆเลี้ยงขูดเนี่ย
แถวไหน
แถวๆนี้แหละเนี่ย
แถวเนี้ยคลืด
คืดเลย
คลืดเลย
นี่ไง
อ๋อตรงข้างใต้เนี่ยเหรอ
เฟรมเลยแต่จริงๆฮาร์เลย์ถือว่าเป็นรถที่มี torque เยอะบิดแรงนิดนึงเราขึ้นมาทั้งสองคันก็ท้ายสะบัดกันทั้งคู่
ท้ายสะบัด ใช่เหวอไปหลายรอบเหมือนกัน
<laughs> อยากให้ใช้ความระมัดระวังในการขึ้นมานะครับแต่วันนี้เราก็พายักษ์ใหญ่ RoadGlide กับ fatboy
เด็กอ้วน
ขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดเดี๋ยวเราก็ลงกันไปแล้ว <laughs> เราลงไปแล้วก็พาไปสะพานซึ่งเป็น
แค่นั้น
unseen หนึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มาภูทับเบิกหรือว่าเพชรบูรณ์เนี่ย
ต้องไปตรงนี้เลยว่ามันเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวเราไปกัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
เราอยู่กันที่สะพานห้วยตองครับเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญเลยนะครับแนะนำว่าจะต้องมาเลยถ้ามาในช่วงเวลา 4 โมงถึง 5 โมงเนี่ยทั้งสะพานเนี่ยจะมองเห็นเป็นสีชมพูเลย
สวยมากๆเป็นที่
สวยมาก
unseen อีกหนึ่งที่
ๆใช่
ชาว biker ต้องมา
สำหรับใครที่อยากจะมาขับรถใช้เวลาไม่มาก
ไม่มากเลยก็แค่วันหนึ่งเต็ม
แล้วเดี๋ยวขับกลับกันอีก <laughs> แต่อย่างน้อยวันนี้ก็คุ้มที่ยังได้ขับแล้วก็ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ
อีกประมาณ 4-5 ชั่วโมง คุ้ม ธรรมชาติทริปหน้า
เราจะไปไหน
จะโหดกว่านี้อีกไหม
หรือว่าจะพาไปที่ไหนก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจของเราด้วยนะครับ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับทิวทัศน์สวยๆของสะพานห้วยตอง
ถึงที่พักเรียบร้อย เราใช้เวลาเดินทางเกือบ 24 ชั่วโมงเลย วิ่งไปอยู่ที่ 900 กว่าโล 111 โค้ง นะครับ ก็อย่าหาทำ